สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้หจก.สมเด็จง่วนเชียงสาขาสามแยกโนนหันนะครับ ก็ได้มีโอกาสมอบรถให้คุณอะไรครับ
สนใจวิชาราครับ
สุดใจนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
โอ้ ละแมครับจังหวัด
ละแมจังหวัดชุมพรนะครับ อยากถามคุณสุดใจนะครับว่ารถคันนี้ใช้เงินเท่าไหร่ครับ
แปดร้อยแปดสิบแปด
แปดร้อยแปดสิบแปดบาทครับโปรแปดร้อยแปดสิบแปดบาทของเราเนี่ยออกรถได้จริงนะครับ
จริงครับ
คุณสุดใจยืนยันว่าออกได้จริงนะครับ
ครับ
การทำสัญญาเนี่ยครับต้องขึ้นมาทำกับเราถึงเต็นท์ไหมครับ
ไม่ครับทำอยู่ที่
ทำอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับนั่งรออยู่ที่นี่มีคนมาทำสัญญาให้
โรงงานครับ ครับ ครับ
สะดวกสบายไหมครับ
ครับสบายครับ
สะดวกสบายมากนะครับ สภาพรถของเราครับเป็นไงบ้าง
ดีครับ
สภาพรถของเราก็ดีนะครับการบริการนะครับ
ใจ
การบริการก็มาประทับใจนะครับ ช่วยแนะนำลูกค้าทางบ้านนะครับบอกเขาอยากได้รถเหมือนคุณสุดใจเขาทำไงบ้าง
ถ้ามีใครอยากได้สนใจก็ ฝากเบอร์
ติดตามทางเฟซบุ๊ก
ตามทางเฟซบุ๊ก
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ครับสมเด็จง่วนเชียงครับ
พนักงานติดต่อกลับมาถ้าอยากได้รถได้ขี่แน่นอนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อย่าลืมนะครับอยากได้รถมือสองไว้ใช้งานหน้าเดิมเครื่องดีไม่มีชนดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้ต้องที่หจก.สมเด็จง่วนเชียงเท่านั้นขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ